สวัสดีค่ะ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มติวสอบ VIP ของครูติ๊กทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครเปิดมาเจอ EP นี้แล้วนะคะ แสดงว่าเราเรียนทั้งหมด 41 EP จบไปแล้ว ครูติ๊กขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เรียนจบทั้ง 41 EP แล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่เราจบแล้วนะคะครูติ๊กเชื่อว่าเราจะมีพื้นฐานในการทำข้อสอบค่อนข้างที่จะมากแล้ว และเราจะนำพื้นฐานเหล่านั้นนะคะ มาทำข้อสอบในเลเวลแรกกันในวันนี้ค่ะ เลเวลแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะ คือข้อสอบในชุดที่ 1 ซึ่งเป็นข้อสอบเลเวลที่ง่ายที่สุดนะคะ แบบฝึกข้อสอบภาษาไทยชุดที่ 1 ของเรานะคะ เป็นข้อสอบที่จะเป็นการ recheck พื้นฐานที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วหรือยังนะคะ ข้อที่1นะคะ ไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ การแข่งขันยกน้ำหนักหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมที่ประเทศบราซิล หลังการแข่งขันโฆษกในสนามประกาศว่าสาวไทยได้เหรียญทอง ปรากฏเสียงถอนหายใจจากผู้ชม และเสียงปรบมือก้องสนาม ผู้ชมชาวไทยยิ้มไม่หุบด้วยความภูมิใจ ข้อสอบถามว่าข้อใดเป็นวัจนภาษาที่ปรากฏในข้อความข้างต้นนะคะ อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจคำว่าวัจนภาษาก่อน เรื่องนี้เนี่ยเราเรียนผ่านมาแล้ว ซึ่งอาจารย์เคยบอกเราว่าสิ่งที่เป็นวัจนภาษานั้นดูได้ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ วัจนภาษาเราให้พิจารณาแค่2อย่างคือ ภาษาพูด และภาษาเขียนเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นอันอื่นที่เป็นภาษาแต่ไม่ได้มีการพูดกับการเขียน เราจะตีว่ามันเป็นอวัจนภาษาทั้งหมดเลย ถามว่าอวัจนภาษามีอะไรได้บ้างนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องออกจากมนุษย์เท่านั้นนะ แต่มันคือสิ่งที่สื่อสารกันในสังคมมนุษย์สังคมโลก และเรามองไปและเข้าใจตรงกัน เช่น ป้ายสัญญาณไฟจราจร สีแดงคือให้หยุด สีเขียวคือให้ไปได้ ส่วนสีเหลืองคือให้รีบไปเพราะเดี๋ยวมันจะแดง ไม่ใช่ ให้เตรียมหยุดนะคะ ลักษณะนั้นน่ะ เขาถือว่าเป็นอวัจนภาษานั่นเองนะ ทุกคน จากข้อความที่กำหนดให้ข้อใดเป็นวัจนภาษาที่ปรากฏในข้อความข้างต้น เราไปดูเลยค่ะ การแข่งขันยกน้ำหนักรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมที่ประเทศบราซิล อันนี้ไม่ได้มี วจนะหรืออวัจนะปรากฏเลย หลังการแข่งขันโฆษกในสนามประกาศว่า คำว่าประกาศว่าก็คือประกาศผลใช่ไหมคะ ว่าสาวไทยได้เหรียญทอง ปรากฏเสียงถอนหายใจ จากผู้ชมและเสียงปรบมือก้องสนาม ผู้ชมชาวไทย ยิ้มไม่หุบนะคะ ด้วยความภูมิใจ สิ่งที่อาจารย์ได้ขีดเส้นใต้ให้นะ มีปรากฏอยู่ทั้งหมด 3 ที่ ที่แรกคือการประกาศ แน่นอนการประกาศก็ต้องมีการใช้คำพูด ถูกไหมคะ ใช้การพูด ส่วนการถอนหายใจ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางร่างกาย บางครั้งถอนหายใจอาจจะหมายถึงเบื่อหน่าย หรือบางครั้งถอนหายใจอาจจะหมายถึงโล่งอกก็ได้นะคะ มันแปลได้สองความหมาย เสียงปรบมือก็เป็นอวัจนภาษา และรอยยิ้มก็ถือว่าเป็นอวัจนภาษาเช่นเดียวกัน นะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อาจารย์ขอเขียนไว้ตรงนี้ อวัจนภาษา อวัจนภาษา และอวัจนภาษา มีที่เดียวที่เป็นวัจนภาษา ก็คือ คำว่าประกาศ ฉะนั้นแล้วนะคะ ในตัวเลือกข้อที่เป็นวัจนภาษามีอยู่ข้อเดียวเลย ก็คือข้อ ประกาศผล นั่นเอง มีเท่านี้เองนะคะ เย่ใครได้ 1 คะแนนตรงนี้รายงานคุณครูด้วยนะคะ